อย่างแรกเลยคือต้องเรียนจบสถาปัตย์ไหมครับ
ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยจริงๆเนี่ยในภูมิปัญญาชาวบ้านนะจำเป็นต้องเรียนมาก่อนไหมความเป็นช่างเนี่ยก็เรียนแต่เรียนสืบสากันมาจากบรรพบุรุษอพอมาถึงในยุคนี้เนี่ยการเป็น ที่จะมาเป็นสถาปนิกเนี่ยมันมีศาสตร์อย่างอื่นที่เข้ามาเยอะมากที่มันเป็นองค์ประกอบไม่ใช่จะทำอย่างนั้นอย่างเดียวทุกวันนี้โลกมันเปลี่ยนไป โครงการใหญ่ขึ้นซับซ้อนมากยิ่งขึ้นวัสดุใหม่ๆมากยิ่งขึ้นจำเป็นจะต้อง
ครับ
เอ่อเรียนมาไหม
ครับ
จำเป็นและการศึกษามันต้องลงไปลึกเยอะขึ้นเริ่มต้นในแนวความคิดว่าจะเป็นไงไอ้นี่เป็นนี้เพราะอะไรคุณจะต้องเข้าใจพื้นฐานของการออกแบบ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ในในแต่ละบริบท
ครับ
ยุคต่อไปมันหนักไปกว่านั้นอีกมันเป็นเป็นเรื่องของ
ครับ
เอ ไอ มันสามารถที่จะใส่ข้อมูลแล้วมีระบบจัดการการวาง layout มันเป็นอีกยุคหนึ่งแล้ว